อันนี้จะเกิดเป็นการรีวิวสินค้านะครับ รีวิวถุงกอล์ฟกันนะจ๊ะ เอาตั้งแต่ถุงใส่ลูกกอล์ฟนะครับผม เป็นถุงซิปอย่างดีนะครับ สั่งตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม หรือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ถุงซิปอย่างดีครับ
จากสวิตเซอร์แลนด์เหรอ
เออ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
เขาเอาถุงมาจากองค์การนาซาเลยได
แม่นครับ ถุงสุญญากาศอย่างดีครับ เป็นถุงสุญญากาศนะครับผม ครอบหัวนี่เรียบร้อยครับ
อย่าถุงดำนะ อย่าถุงดำ
นี่ครับ ถุงกอล์ฟเรายินดีนำเสนอนะครับ
Unlimited
Unlimited นะครับผมเนาะ
กันน้ำ กันน้ำ
กันน้ำนะครับ กันน้ำนะครับ กันเหนียวนะครับผม กันอากาศหายใจด้วยนะครับ นะครับ ถุงกอล์ฟครับ นี่ครับ มีแบบมันมีอเนกประสงค์นะครับ เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็สามารถหยิบขยะใส่ได้ครับ
เก็บได้พร้อม
เนาะ เออ เก็บขยะได้พร้อมครับผม เนี่ยเป็นถุงกอล์ฟอะไรรักษาสิ่งแวดล้อมนะจ๊ะ นะ ถุงกอล์ฟรักษาสิ่งแวดล้อมครับผม ไปใส่มาใส่ยังสิก็เก็บขวดไปขายได้นำครับ หารายได้ได้อีก
ฝนตกมาเป็นเสื้อกันฝน
ฝนตกเป็นเสื้อกันฝนได้ด้วยครับ เจาะเป็นเสื้อกันฝนได้ครับ เออ นี่แหละ เป็นยังไงพวกเจ้าว่า สนใจไหมครับ ถุงกอล์ฟรุ่นนี้นะครับผม ก็อันนี้มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันนะครับผม นะ ใครสนใจนะครับผม อันนี้แถวนครสวรรค์ใช้กันเยอะครับ
อย่างว่า น้องบ่ทัน อันนี้น้องบ่ทัน
อ๋อ น้องไม่ทันใช่ไหมครับ
น้องไม่ทัน
อ๋อ เอาง่ายๆครับผม แถวหน่วยงานราชการนะครับ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านใช้บ่อยครับ
อ๋อ เก็บขยะดูเนาะ
เก็บขยะดู
โอ้ ใช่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 
ใช้เป็นชุดกันโควิด อ๋อ ได้ ใช่ครับ ใช่ ใช้เป็นชุดกันโควิดก็ได้นะจ๊ะ
พอๆกับ PPE เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ
ครับผมเนาะ อันนี้คือมันแบบรุ่น Unlimited เต็ดเต็ดนะครับ นะครับ โอ้ นี่เราใส่ได้สารพัดนะครับผม ไม่ว่าจะ
เราลอกเลียนแบบมาจากถุงขึ้นไปใช้อยู่
เออ อันนี้อะ ถุงเนี้ย ถุงนี้ คือตอนเนี้ยกำลังฮิตกันเลยนะครับผม ถุงนี้นะครับผมกำลังมีเป็นที่ต้องการของประชาชนนะครับผม เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ แล้วก็เอาไว้ซ้อมหายใจด้านในด้วยนะครับ <laughs> อีหยังวะ <laughs> F ใครสนใจนะครับผม จัดไป ใช้คลุมหัวมาสั่นนะครับ ใช้คลุมหัว โอ้ เราจะโดนปะ เราจะโดนไหม
เขาจะเล่นเราไหม
เขาจะเล่นเราไหม
เขาไม่เล่นเราหรอก
อ๋อ เขาไม่เล่นเราหรอกนะครับผมเนาะ นะครับผม เป็นกำลังเป็นที่ต้องการนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตนะครับ ดังทั่วโลกนะครับผม ถุงกอล์ฟของเรารุ่นนี้นะครับ เป็นแบบออกแบบมาอย่างดีนะครับเนาะ
ใช่
นะครับ ไม่ควรสวมเล่นนะครับ เอาสวมจริงๆ ครับ
เล่นไม่ได้ สวมเล่นไม่ได้
นี่นะคอยสนใจเลยนะถุงเนี่ยถุงใส่ลูกกอล์ฟนะครับผมมาจากองค์การนาซานะครับผมเนาะ
มาจากซิลิเซแลนด์
นะครับ ซิลิเซแลนด์นะครับผม ไม่น่าจะ ไม่น่านะ ไม่น่ารอด ฮะ ชิดถุงดำมาสันวะอ้าวนอนนะชิดมาสันวะ
เดี๋ยวต้องบอกนะว่าถุงดำกี่ชั้นใช่ไหม
อีหยังวะ บักผัก นี่คลุมหัวได้ด้วยครับผม พี่น้องเตรียมเงินประกันชิดยังมาสันวะครับ
กันฝนกันฝน
เตรียมกันด้วยนะครับเนาะนะครับ แต่ละถุงนะครับ คำพูดแต่ละอย่างนะครับผม อันนี้เป็นสินค้านำเข้าจาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อันนี้คือนะครับ เรานำเข้ามาจากนครสวรรค์นะครับเนาะ
ให้ด้วยนะคะ โอ้
ถุงดำรุ่นนี้นะครับเนาะ
ส่งมาไกล
ส่งมาไกลนะครับ
ไซส์อาจจะใหญ่กว่าปกติที่เราเห็นก็เป็นไซส์พิเศษ
ครับผม ก็ รู้สึกว่ารุ่นนี้ชิดจะอาจจะได้เอาไปใช้เอง
ใส่ได้ทั้งตัว
ครับเพราะว่าพูดไว้เยอะครับ อาจจะเอาไปใช้เองนะครับผม
เจ้าลงไปได้เบอร์โตเลยได้บ่ต้องคุมหัวอย่างเดียวรุ่นนี้ค่ะยัดได้ทั้งโตเลย
โอเค
อีหลี
เข้าไปได้ครับเนาะใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่กาแฟกกอกนะครับผม
เดี๋ยวถ้ากูบอก
เบอร์โทรนะครับ
<laughs> ถ้ากูมาขายเองรอด
เอาเบอร์โทรด้วยไหมครับผม เฟซบุ๊กก็ได้ครับ add ไลน์กาแฟกกอกก็ได้นะครับผมเนาะ กกอก Coffee นะครับผมเนาะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะจ๊ะ
จะไปผู้เดียวเลยเป็นวันเนี้ย
ปาชิดจะไปแค่นี้นะครับ FF นะครับผม
เออ
CF 7ไปใบชิดวสันวาป้าถูอ่ะครับผมโทรมานะครับเบอร์ที่ กาแฟกกอกเข้าไปที่ Facebook หรือเพจก็ได้นะครับ
ติดต่อมานะคะติดต่อมานะคะ
ติดต่อไปได้นะครับผมนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ใครที่สนใจนะครับผม
ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถุงกอล์ฟของเรารุ่น Unlimited นะครับผม F 6ใบวสัน
ติดมา เขาใช้จริง9 ใบนะคะโอ้6 ใบโอ้ได้
6 เขาใช้จริง6 ใบ
เขาได้6 ใบ
เขาใช้จริง6ใบนะครับผมปกติใช้6ใบนะครับแต่เราใช้แค่ใบเดียว
เจ้าเล่น เจ้าเล่น ผู้เดียวเด้อเจ้าเล่นผู้เดียวก่อนเด้อ
ฮะ เอาบ่มีส่วนร่วมกันตี ว่าไปแล้วเด้อผู้ใดสนใจกับกาแฟกกอกนะครับเด้อ ครับผม สำหรับรีวิวถุงกอล์ฟครั้งนี้ก็นะครับ เป็นการพูดเล่นนะจ๊ะ อู้ถุงกอล์ฟเปิดละเท่เท่